บรรจงจังวะเอาเลยเอาเลย
กูเขินแทนแล้วเนี่ยเหี้ย โคตรตั้งใจ
เบี้ยว
แต่ว่าน้องน้องกำลังจะขึ้นมปลายแล้วขอให้น้องแบบ ตั้งใจสอบตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พูดเอาพูดเอา
เออพูดเอาพูดเอาอยากให้มีเสกตัวเองแทรกเข้าไปในวิดีโอบ้างอะ
เดี๋ยวมึงพูดว่าอ่ะพูดอะไรถึงน้องน้องอิงหน่อย
อ๋อ มึงเป็นตรงข้างๆไว้ทำไมวะ แต่ว่ารูปเหรอ
เปล่าเขียนเบี้ยว
เขียนเบี้ยวเขียนเบี้ยว อยู่ตรงเวลาอยู่ตรงเวลาโอเค
อ่ะ อวยพรน้องหน่อย
ขอให้น้องอิง มีความสุขมากๆตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง แล้วก็เข้ามหาลัยที่อยากจะเข้าได้แล้วกัน
มปลายเว้ยมปลาย
ไม่หลังจากมปลายเสร็จแล้วไง
โอเคโอเค
เอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ